เนท My Mate Nate คลั่งรักเอวา เรียกได้ว่าเป็นคู่รักคลั่งรักแห่งปีอีกคู่หนึ่ง ที่ขยันปล่อยภาพหวานมาให้แฟนคลับได้ชื่นชมกัน เมื่อล่าสุดยูทูบเบอร์ชื่อดัง My Mate Nate ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่งตรงถึงหวานใจว่า ทำไมนักอวกาศถึงต้องไปอวกาศเพื่อดูโลก เพราะพี่สามารถเห็นโลกทั้งใบของพี่ได้ตอนพี่มองหนู เมื่อ My Mate Nate ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมลงไป เหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามากดไลค์ให้กับความน่ารัก ด้านเอวาก็ได้เข้ามากดหัวใจ และตอบกลับว่าไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม มีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ความคลั่งรักแห่งปีต้องยกให้คู่นี้เลย